สวัสดีครับเอ่อ ผม นะครับ สาธิตวิธีการลง Bomber Classify ตัว Beta นะครับผม สามารถโพสได้ สิบ เว็บนะครับผม ก็ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อตัวเต็มนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ท่านดาวน์โหลดลิงก์นะครับ ในหน้าเว็บไซต์มานะครับ แล้วก็จะเป็นไฟล์ Setup แบบนี้นะครับผม ก็ให้ท่านนะครับกดคลิกขวานะครับ Extract to Setup นะครับ จะเกิด แฟ้มนะครับ ชื่อ Setup ขึ้นมานะครับผม ให้ท่านกด Double Click เข้าไปครับ กด Double Click เข้าไปอีกรอบหนึ่งอยู่ในแฟ้มชื่อ Setup นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านลง .net สี่สิบ ตรงนี้นะครับ ท่านลงแล้วนะครับ ก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันบอกว่า ลงสำเร็จแล้วนะครับ แล้วมันจะทำการ restart เครื่องคอมหนึ่งครั้งนะครับ หลังจาก restart นะครับ ท่านก็มาติดตั้งนะครับ โปรแกรม Bomber Classify ตัว Beta นะครับ คือตัว Setup ตัวนี้นะครับผม ให้ท่านกด Double Click เข้าไปเลยครับ แล้วกด next นะครับผม กด next ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องสนใจเลยครับ แล้วโปรแกรมนะครับ สร้างไอคอนที่เป็นรูปค้อนนะครับ ชื่อ บี ซี ขึ้นมานะครับ ให้ท่านกดไปที่ไอคอนนะครับ กด double click ไปที่ไอคอนเลยครับ โอเคนะครับ หลังจากท่านกด double click ไปที่ไอคอนนะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะมีชื่อนะครับ อีเมล แล้วก็ unlock code นะครับ ตัวฟรีนะครับผม ให้ท่านกรอกเฉพาะ ชื่อและอีเมลของท่านนะครับ ชื่อของท่านนะครับ ผมแนะนำให้เป็นเบอร์ของท่านนะครับ ชื่อนะครับผม ของผมจะเป็น ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง นะครับ เจ็ดศูนย์สี่สอง นะครับ ส่วนอีเมลของผมนะครับ จะเป็น achi at social นะครับผม unlock code นะครับ ปล่อยว่างไว้นะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ให้ท่านกด register ได้เลยครับ โอเคนะครับ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับผม ขั้นแรกนะครับ ท่านต้องการ ท่านกดไปที่ True นะครับ แล้วกด จังหวัดนะครับ ให้ท่านเลือกจังหวัดนะครับ ของท่านที่ท่านอยู่นะครับ ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะรอสักประมาณ สิบ วินะครับ โปรแกรมนะครับ จะไม่ได้ทำงานอยู่ในเฉพาะตัวโปรแกรมอย่างเดียวนะครับ โปรแกรมจะดาวน์โหลด อัปโหลดตลอดเวลานะครับ จะทำงานกับเซิร์ฟเวอร์ที่เรามีอยู่นะครับผม ก็ให้ท่านเลือกนะครับ ผมอยู่เขตลาดพร้าวนะครับผม แล้วท่านกดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านเลือกที่ True ใหม่นะครับ ใส่ข้อมูลสินค้าครับผม ข้อมูลสินค้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เอ่อให้ท่านกรอกตั้งแต่ซ้ายมือนะครับผมทุกช่องเลยนะครับ ให้กรอกทุกช่องเลยนะครับ ไปยังขวามือนะครับผม ส่วนช่องตรงนี้นะครับ ให้ท่านสมัครอีเมล Outlook นะครับ ให้ท่านกดสมัครอีเมล Outlook หนึ่งครั้งนะครับผม โปรแกรมนะครับจะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็กด sign sign up now นะครับ ให้ท่านกรอกอีเมลตรงนี้นะครับผมกรอกให้หมดเลยนะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกนะครับ หลังจากกดสมัครแล้วนะครับ ให้ท่านเอาอีเมลของท่านนะครับ มาใส่ที่ช่องนี้นะครับผม อีเมลเช่นนะครับผมอของผมนะครับจะเป็น password ของผมนะครับจะเป็นอ่านะครับผม ก็ให้ท่านนะครับสมัครเสร็จแล้วก็กรอกที่ช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านกดโอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเลือกหมวดหมู่นะครับ ก็หลังจากที่ท่านเลือกจังหวัดใช่ไหมครับ ใส่ข้อมูล step ที่สามของท่านก็คือท่านต้องทำการเลือกหมวดหมู่นะครับ เลือกหมวดหมู่ในสินค้าหรือหรือว่าบริการของท่านที่ท่านทำอยู่นะครับ อันแรกนะครับจะเป็นเว็บ Dealfit นะครับ ก็ให้ท่านเลือกนะครับ ผมขายเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ก็ให้ท่านเลือกนะครับ ของผมจะอยู่ในเรื่องของอตกแต่งบ้านแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอื่นๆนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของผมนะครับ ให้ท่านนะครับเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องน้ำนะครับ ให้ท่านเลือกตั้งแต่ซ้ายมือนะครับ เลือกทุกอันนะครับผม อันนี้อันนี้นะครับ มีอยู่สิบอันนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ เกี่ยวกับสินค้าและบริการของท่านนะครับ จนไปสุดที่ขวามือนะครับ แล้วท่านกดโอเคนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านคลิกมาที่ True นะครับ step ที่สี่ครับ กดบันทึกข้อมูลนะครับ หลังจากท่านกดบันทึกข้อมูลนะครับผม ตรงนี้นะครับผมบันทึกข้อมูลในตรงตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะขึ้นมาว่าบันทึกข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ บันทึกข้อมูลหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วกดโอเค โปรแกรมจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาสองครั้งนะครับ แล้วให้ท่านกดโอเคนะครับ ก่อนที่จะมาโพก่อนที่ท่านจะโพสต์นะครับ ให้ท่านนะครับ กดไปที่ True นะครับ กดไปที่ข้อมูลสินค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของ ตรงนี้นิดนึงนะครับ format ตรงนี้นะครับผม ท่านจะเห็นนะครับ จะมีเครื่องหมายดอกจันนะครับ คือเป็นตัวอย่างให้ท่านกรอกนะครับ เว็บไซต์เนี่ยท่านต้องกรอกเป็น เอช ที ที พี นะครับ เอ่อ colon slash slash www dot นะครับผม อันนี้คือเนื้อหานะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีเมลติดต่อนะครับ เบอร์โทรนี่ไม่ไม่ต้องใส่ขีดนะครับ รหัสแก้ไขประกาศเนี่ยให้ใส่ตัวเลข หก ตัวนะครับ ขอขอแค่ประมาณ หก ตัวก็พอนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ รหัสไปรษณีย์เบอร์อะไรก็ว่าไป ตรงนี้เป็น keyword นะครับ ให้ใส่ทุกช่องนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของรูปภาพนิดนึงนะครับ รูปภาพนี่นะครับ ผมให้รูปรูปหลักนะครับ น้อยกว่า ห้าสิบ เค บี นะครับ รูปที่หนึ่งเนี่ยครับ ให้น้อยกว่า หนึ่งร้อย เค บี นะครับ เป็น .jpeg นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงรูปภาพของผมให้ดูครับผม ผมจะตั้งชื่อรูปภาพเป็นแบบนี้นะครับ รูปชื่อรูปภาพของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผม ก็ไฟล์แรกของผมนะครับ ขนาดน้อยกว่า ห้าสิบ เค บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น .jpeg นะครับผม .jpeg ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ถ้าท่านใดนะครับที่ได้ทำไฟล์รูปตามที่ตัวซอฟต์แวร์บอกท่านอาจจะโพสต์ไม่ติดนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการโพสต์นะครับ สาธิตวิธีการโพสต์ให้ท่านดูนะครับ ก็หลังจากที่ผมเลือกทั้งหมดนะครับผม ผมก็จะกดโพสต์เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ท่านจะโพสต์ได้แค่สิบ สิบเว็บนะครับผม อันนี้เป็นตัวทดลองนะครับ อ่า นะครับ ท่านจะเห็นว่าจะมีหน้าต่างนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ อยู่ห้าหน้าต่างนะครับผม หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า นะครับ ท่านสามารถจะกดคลิกดูได้นะครับ เช่น ผมต้องการกดคลิกดูที่เว็บ DealFit นะครับ เว็บนี้ของผมนะครับ หรือว่าจะกดไปดูที่เว็บของ บี ทู Hand นะครับ ตรงนี้รหัสการสแปมกรอกให้เองนะครับ หรือว่าผมจะกดไปที่นะครับเว็บของพันทิปนะครับ อันนี้คือเว็บของพันทิปนะครับ หรือว่าผมจะกดไปที่เว็บของ Sing Online นะครับ ก็หลังจากที่ท่านโพสต์ไปหมดแล้วนะครับ สามารถแสดงรายชื่อเว็บไซต์ได้นะครับ ว่าอันไหนมันโพสต์ไปแล้วนะครับ โอเคครับ จะจัดหนักไปแล้วสองอันนะครับผม ทุกอย่างนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับ ท่านจะโพสต์ได้แค่สิบเว็บนะครับ แต่ถ้าตัว full เนี่ยโพสต์ได้ห้าร้อยเว็บนะครับผม แล้วก็โพสต์แล้วสามารถเลื่อนประกาศได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวโพสต์อย่างเดียวนะครับผม แสดงรายชื่อเว็บมาอีกนะครับ ดิวฟิตก็จัดหนักนะครับ แล้วก็ แอล โอ แอล เก้าเก้า ก็จัดทั้งหมดนะครับผม นะครับ อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ก็อันนี้รายละเอียดของผมนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจ อยากลองใช้ตัวซอฟต์แวร์ดูก็ดาวน์โหลดได้ตามด้านล่างนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วท่านก็ทำการ setup แล้วก็ติดตั้งเหมือนผมนะครับ สำหรับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาสงสัยก็สามารถโทรสอบถามผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูวิดีโอสาธิตของผมนะครับ สวัสดีครับผม